สวัสดีนะครับ จบงานมืดอีกแล้วนะครับ ร้าน JP Spec นะครับ ร้านอยู่ซอยกิ่งแก้ว 56 นะครับ มีลูกค้าอยากให้รีวิวตอนกลางคืนนะครับ จัดไปคันนี้ Civic FC นะครับ มาติดกับเรา 2 ครั้งแล้วนะครับคันนี้นะครับ มาอุดหนุนกัน 2 ครั้งแล้วนะครับ คันนี้ติดเป็น 60% เซรามิกรอบคันนะครับ เดี๋ยวไปดูกลางคืนเป็นยังไงนะครับ อยากดูนะนี่ 60% รอบคันนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปชมข้างใน นี่ด้านในนะครับ นี่ยังไม่ได้เปิดไฟนะเปิดไฟก่อน นี่นะครับ มองจากด้านใน 60% อันนี้ 60% รอบคันเลยนะทุกบานเลยครับ ใครสนใจทักทายมานะครับ ตรงนี้โปรโมชั่นอยู่นะครับ ราคาแบบโคตรถูก ใบประกันออกก่อนนี่นะครับ เป็นไงปิดประตูก่อน ชัดเจนนะครับ มองเห็นแน่นอนนะครับ ใครสนใจทักทายมาได้นะครับ ราคาโปรโมชั่นอยู่นะจ๊ะ 0832397651 นะครับ จัดไปทักทายมาครับ มีบริการนอกสถานที่ด้วยนะครับ โอเค ใครสนใจทักทายมาครับผม